ขวัญกะสิแถมพรให้ ชัยโยสิทธิโช ขอให้พวกหมู่เจ้า หายฮ้อนให้อยู่เย็น อย่าได้มีเข็ญขออันตรายเข้ามาพาเด้อท่านเด้อ ปรารถนาอยากได้อันใดนั้นให้ไหลเข้าคู่สู่แนว แม่นว่ามีความทุกข์ยากฮ้อนนั้นสรรพสิ่งโพยภัย ความทุกข์กายทุกข์ใจให้หลั่งหนีเสียเสียง ไปให้เบิดให้เกลี้ยงทั้งวงศ์วานหมู่ศัตรู เหลือแต่สุขเท่านั้น เหลือแต่สุขคันเท่านั้น สะเทือนมาน ให้อยู่ยืน สะเทือนมาลา ให้อยู่ยืน โอ้ยเด้นอ โอ้ยละเด้อ